โอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อกับพ่อเดือหัวขาวอยู่ด้วยครับเบอร์นี้ อ่าผ้าออกมาหน้าครับ ช่วงโควิดที่บ่ได้ไปไสครับหน้าก็บ่ได้ออกมาเพราะว่าหน้าผมกับตัวผมอยู่คนละจังหวัดกันครับข้ามเขตบ่ได้ ครับเขตถือกักตัวครับก็เลยบ่ได้มาเบิ่งหน้าจักเทื่อ แต่มาเบิ่งตอนมาเบิ่งหน้าตอนนี้ใกล้เกี่ยวนี่แหละครับ เขาหน้าปีครับ หอมมะลินาปี นี่แหละครับ เบิ่งเขาหน้าอินทรีย์ครับ พี่น้อง คำว่าหน้าอินทรีย์คือบ่ใส่ปุ๋ยเคมีทุกชนิดครับ แล้วบ่แม่น ใส่ปุ๋ย บ่แม่นบ่ใส่ปุ๋ยเคมีครับปีนี้ผมบ่ได้มาเบิ่งเลยครับ ผมบ่หว่านปุ๋ยทุกชนิดเลยครับ แม้กระทั่งปุ๋ยอินทรีย์ผมก็บ่หว่าน นี่ครับท่านนี่นี่หน้าผม นี่ครับ ห่วงเขางามครับปีนี้มีแต่ห่วงใหญ่ นี่ครับ มันอาจจะพ่อน้ำก็ได้ครับเพราะว่าปีนี้น้ำหลาย ฝนดีครับปีนี้ฝนดี ทางนี้ครับนี่ ทางนี้หน้า ของคนอันนี้เขาเขาจะใส่เฮ็ดหน้าอินทรีย์คือกันครับแต่เขาใส่ปุ๋ยสี่สี่รอบครับ นี่ครับเขาใส่ปุ๋ยสี่รอบห่วงเขาเขาก็บ่ได้ใหญ่กว่ากันปานใดครับ นี่ครับ รอบแรกเขาจะใส่ปุ๋ยตอนไถกบผุนครับ รอบสองเขาจะใส่ตอน ไถวานเข่าครับ รอบสามเขาจะ มาวานตอนที่เขากำลังงามรอบสี่เขากำลังตั้งท้องครับนี่ อันนี้คือเขาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ แต่อันนี้หน้าผม บ่ได้ใส่ปุ๋ยยังเลยครับ แม้กระทั่ง ตอนวาน ก็บ่ได้ใส่ครับ แต่ของผมใส่ไถกบครับ เกี่ยวเขาแล้วผม เกี่ยวเขาแล้วผม ให้รถไถไถกบเลยครับต่อฟางเขานี่ครับ ไถกบแล้วก็ปั้นให้มันเป็นปุ๋ยไปเลยครับว่าแต่ว่าแต่ของเขาทั้งนี้เขาเขาบ่ได้ไถกบครับ ตอนเขามาเฮ็ดนี่เขามา เนี่ย ตอนผมมาไถกบนี่ของเขายังเป็นตองฟางเต็มอยู่ครับผมแหงยานเขา จูดอยู่แหงยานเขาเผาอยู่ แต่ของผมเนี่ย ผมไถกบแล้วก็ปั้นเฮ็ดปุ๋ยเลยครับ ปั้นต้นฟางเฮ็ดปุ๋ยเลยงามครับปีนี้เขางาม เบิ่งบรรยากาศครับตอนนี้ ปลายเดือนตุลานะครับนี่ ฝนยังตกอยู่ครับ นะยังไปเบิ่งอีกครับ หน้าหลายๆครับ น้ำไหลครับปีนี้นี่ครับน้ำไหล นี่ครับ โอ้เขางามครับปีนี้เขางาม งามกว่าปีที่แล้วครับ งามกว่าปีที่แล้วครับดิ ไอ้เหลืองๆทั้งหมดเป็นข้าวดอเนี่ยของผู้อื่นครับเขาจะถึงเวลาเกี่ยวแล้ว ผมไม่ได้ลงข้าวดอครับผมลงแต่ เจ้ามะลินาปีครับ เจ้ามะลินาปี โอ้ยเบิ่งฝนพี่น้องพุ่น ฝน ตุลานะครับนี่ไอ้ ปลายตุลานะครับนี่ เขาหนาวแล้วลมหนาวมาแล้วฝนยังบ่หมดอยู่ คุณครับงอนฝน มืดอึมครึมเลยครับ บรรยากาศท้องนาเดือน บรรยากาศท้องนาจะเข้าเดือนพฤศจิกาครับ เขากำลัง เขากำลังก้มครับ บางหม่องกับพ่อเกี่ยวแล้ว นี่ครับบรรยากาศ จะเข้าพฤศจิกาแต่ฝนยังไม่ได้หมดครับ ยังมีฝนอยู่ เป็นบรรยากาศฝนตกครับฝนตกใส่เข่าครับ ฝนตกใส่ห่วงเข่าฝนครับถ้าฝนเหลืองๆ นะพี่น้องมาเบิ่งหน้าข้างๆเขาขุดสาครับ เขาขุดสา ผมรู้ว่าเขาเลี้ยงปลาบ่ นี่ครับ อันนี้หน้าผม อันนี้หน้าข้างๆกันอันนี้เขาก็ขุดสา สาตัวนี้เขามีก่อนที่ผมจะมาซื้อที่นี่แหละครับ สานี่เขามีก่อนแล้วครับก่อนที่ผมจะมาซื้อที่หน้าพื้นนี่แหละ ผมบ่รู้ว่าเขาเลี้ยงปลาบ่นี่เขา เอาผ้าเขียวกันไว้ครับ บ่รู้ว่าปลากันกันปลาออกหรือปลากันปลาเข้า <laughs> ครับ บรรยากาศหน้าข้างๆครับ มีสามีบ่อปลา ชาวบ้านจังซี่แหละครับเฮ็ดแบบธรรมชาติ ชาวบ้านก็เฮ็ดแบบธรรมชาติ ครับ เขาเขาเจ้า คันเว้าตามความคิดผม งามสู้ผมบ่ได้ ตอนผมมาหว่านมาหยังผมไม่ผมเห็นเขาเจ้ามาถอนหญ้าถอนหยัง โอ้ กะวิถี ชาวนาสมัยก่อนครับ เขาเห็นผมเอารถไถมาไถเฟืองมากบมาหยังเขาว่าโอ้ย ไปกะไปกบมาเฮ็ดหยังคือบ่เผาเอาล่ะเขาก็ท้วงผมอยู่ ผมก็บ่ว่ากันนะครับมันความคิดไผความคิดมัน เออ เขาเจ้าหว่านปุ๋ยตั้งสี่รอบของผมผมบ่หว่านปุ๋ยเลย เบิ่งพี่น้อง ข้าวหอมมะลินาปีครับ เบิ่งฮวงมันครับดิ นาอินทรีย์บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักอย่างครับ ปุ๋ยอินทรีย์ก็บ่ได้ใส่ครับนี่ปีนี้ปล่อยธรรมชาติเลย หว่านแล้วก็บ่ได้มาเบิ่งเลยครับนี่ พี่น้องเบิ่งมีแต่ฮวงใหญ่ทั้งนั้นเลย ฮวงใหญ่ฮวงใหญ่ปีนี้หอมมะลิ นี่ครับ มีแต่ฮวงใหญ่ครับ แต่ฮวงใหญ่ งามครับปีนี้ปีนี้ได้ข้าวงาม ปีนี้ผมบ่ได้หว่านปุ๋ยจักอย่างเลยครับนี่ เป็น หว่านข้าวแล้วก็ปล่อยไว้ธรรมชาติเลยครับ ปล่อยทิ้งไว้ธรรมชาติเลย เปรียบเทียบกันครับ นี่ของเขาผมบ่ฮู้ว่าเขาหว่านปุ๋ยว่าเจ้านี่ อันนี้ของผมบ่ได้หว่านปุ๋ยบ่ได้หว่านปุ๋ยจักอย่างครับ บ่ได้มาถอนหญ้าบ่ได้มาเฮ็ดหยังให้มันเลยครับ อันนี้นาของของคนข้างกัน อันนี้นาผม ผมใส่ เกี่ยวข้าวแล้วผมใส่รถ มาปั่นเฮ็ดปุ๋ยเลยครับ นี่ครับ ข้าวงามข้าวงาม บ่มีข้าวลีบบ่มีข้าวแซมเลยครับปีนี้ งามดีงามดี การเฮ็ดนาอินทรีย์ แต่ชีวิตชาวแต่ชีวิตชาวไร่ชาวนาก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาตินะครับ ปีนี้ ธรรมชาติ ดีครับถือว่าดี ฝนดีตลอดปีเลยครับนี่ บ่แล้งบ่ท่วม นี่ครับ นั่นแหละครับ หม้องที่กกสะแบงล้มนาผม บ่ได้เอาออกเลยครับ ยังบ่ได้เอาออก ยังคือเก่าครับกกสะแบงล้ม ถ้าแม่นผมลงยังเลยครับ เพียงหัวพอดีนะครับนี่ อ่างานซี พามาเบิ่ง ข้าวครับพี่น้อง อีกประมาณเดือนหนึ่งก็คงพอเกี่ยว ครับ เอาหญ้า ใส่หญ้า ครับพี่น้องฮวงข้าว โอ้ฮวงใหญ่แฮง ฮวงใหญ่ฮวงเต็มครับนี่ ปีนี้ถือว่าได้ผลครับ อันนี้หญ้าครับเอาหญ้าออก เรียกห่วงไง บางฝนพี่น้อง ฝนครับฝนมืดอึมครึมมาเลย ถ้าตกเลยตกหนักเลยครับดิ ตกหนักตกหนัก ทั้งผลเขาดอเขาเจ้าเกี้ยวเลยครับ ของผมอีกอีกประมาณเดือนหนึ่งน่าจะเป็นกลางๆเดือนพฤศจิกาครับก็เกี่ยวได้แล้ว เกี่ยวแล้วผมก็จะมาปั่นเลยครับ เกี่ยวแล้วผมจะเอารถไถมาปั่นเฮ็ดปุ๋ยคือเก่าเลย โอ้สภาพงามครับปีนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสมาชิกขอบคุณ เพื่อนๆทั้งหลายนะครับที่ให้กำลังใจพ่อใหญ่เด๋อ กะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเป็นกำลังใจ เพื่อว่า จะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อ่าพ่อใหญ่เด๋อกับลูกข้าวใส่ข้าวใส่ข้าวหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ